และวันนี้ผมจะมาทดสอบระบบ AI ในเกม The Sims 4 พวกคุณเคยสงสัยกันไหมครับ ว่าถ้าเราปล่อยให้ซิมใช้ชีวิตด้วยตัวเอง แบบไม่เข้าไปควบคุมเลยแม้แต่นิดเดียว พวกเขาจะเลือกทำอะไรกันบ้าง นั่นแหละครับ ผมก็เลยคิดมินิเกมหนึ่งออกมา ขอเรียกมันว่าเกมจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า โดยเริ่มจากหาพื้นที่กว้างๆ แล้วสร้างห้องขนาดกลาง ภายในก็จะมีของหลากหลายชนิด แล้วตั้งเงื่อนไขภารกิจแบบสุ่ม ให้ซิมทำให้สำเร็จภายในเวลาที่กำหนด ตัวอย่างก็จะแบบว่าซิมหนึ่งคนดื่มเครื่องดื่ม หรือไม่ก็ซิมหนึ่งคนจุดไฟที่เตาผิง ดูเป็นเรื่องกล้วยๆใช่ไหมครับ เพราะตามปกติเราก็แค่สั่งให้ซิมไปทำสิ่งนั้นก็จบแล้ว แต่ในเกมของเราเราจะเปิดโหมดอิสระ และห้ามออกคำสั่งใดๆกับซิมทั้งนั้น ปล่อยให้พวกเขาคิดและก็ตัดสินใจทำมันด้วยตัวเอง เพราะงั้นต่อให้ภารกิจมันจะง่ายสักแค่ไหนเนี่ย สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับซิมครับว่าจะทำมันหรือเปล่า และใช่ครับ ผมพูดว่าพวกเขา หมายความว่านี่ไม่ใช่เกมที่เล่นคนเดียว เพราะซิมที่จะเข้าร่วมเกมนี้จะมีถึง 5 คนได้แก่ ใช่ครับ นั่นแหละผู้เข้าแข่งขันของเรา พวกเขาเหล่านี้เป็นทีมเดียวกัน และต้องช่วยกันทำภารกิจให้สำเร็จภายในเวลาที่กำหนด อ๋อ แล้วก็เพื่อเพิ่มความดราม่า ผมเลยออกแบบเกมนี้ให้มีถึง 6 ด่าน แต่ละด่านเนี่ยมีเวลาทำภารกิจ 3 ชั่วโมงในเกม หากเวลาหมดลงแล้วยังทำภารกิจไม่สำเร็จ จะถือว่าแพ้ทันที และเข้าสู่ช่วงคัด 1 คนออก ส่วนคนที่เหลือจะได้ไปยังด่านต่อไป และที่สำคัญที่สุดถ้าสามารถผ่านทุกด่านไปได้ รับไปเลยครับ 500,000 ซิโมเลียน จะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ผู้ชนะของเราเลย แม่งโคตรจะมิสเตอร์บี The Sims <laughs> และก่อนที่ผมจะเริ่มการสุ่มภารกิจ ผมจะขึ้นกฎสำหรับเล่นเกมนี้ให้นะครับ เผื่อใครยังงงๆอยู่ ลองกดหยุดแล้วก็อ่านดูนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มสุ่มภารกิจสำหรับด่านแรกกันดีกว่า จิ้มเลย ดูเหมือนว่า 2 ภารกิจสำหรับด่านนี้ก็คือซิม1คนเล่นเกมไม้จังก้ากับซิม1คนจ้องมองปลาในตู้ ก็ดูไม่น่าจะยากนะครับ ขอแค่ซิมคนใดคนหนึ่งจาก 5 คนทำมันสำเร็จก็พอ เพราะงั้นเรามาเริ่มจับเวลา 3 ชั่วโมงในเกมกันดีกว่า ว่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า เริ่มเวลาตอน 9:52 มาดูกันว่าเราจะเอาเฮ้ยอ้าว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 เกมยังเริ่มไปไม่ถึง 5 นาที นี่พี่เล่นทำภารกิจแรกเสร็จแล้วเหรอแล้วประเด็นคือมาจ้องอะไรกัน 3 คนครับเนี่ย ผมนึกว่าต้องใช้อย่างน้อย 10 นาทีถึงจะแบบว่ามีซิมสักคนหนึ่งมาดูปลา แต่ก็นั่นแหละครับ เพราะว่ามันเร็วขนาดนี้ทำให้ตอนนี้เหลือแค่1ภารกิจเท่านั้น นั่นก็คือซิม1คนต้องเล่นเกมไม้จังก้า เดี๋ยวนะ อีกแล้วเหรอทำไมมันเร็วจังอะและไม่รู้เพราะอะไร หมายเลข2เขามานั่งเล่นเกมคนเดียว ก่อนที่หมายเลข3จะตามมาเล่นด้วย เพราะงั้นก็ถือว่าเคลียร์ครับ นี่สินะที่เขาเรียกว่า speedrun และด้วยเหตุนั้นด่านที่ 1 จึงถูกเคลียร์ไปในเวลาเพียง 12 นาที ก็เหนือความคาดหมายครับ แปลว่าตอนนี้ทุกคนจะได้ไปยังด่านต่อไป โดยไม่มีใครถูกคัดออก และในด่านที่ 2 ผมก็ได้ออกแบบมันให้มีสิ่งเร้ามากขึ้น แถมมีรูปปั้นทองคำด้วยนะเว้ย อย่างเท่ และสำหรับด่านที่ 2 เรามาดูกันดีกว่าว่าจะได้ภารกิจแบบไหน และภารกิจที่ได้ก็คือซิม1คนถ่ายภาพกับรูปปั้น แล้วก็ซิม4คนเต้น เรามาดูกันดีกว่าว่ารอบนี้จะสำเร็จไหม เราก็เริ่มกันตอนเที่ยง 5 นาที ดูเหมือนว่าทุกคนก็เริ่มแยกย้ายกันไปหาอะไรทำแล้ว เดี๋ยวนะเอ้ย เอาอีกแล้วว่ะ หมายเลข2เขาเต้นครับ นั่นหมายความว่านับ1ใครจะไปคิดล่ะครับ บางทีหมายเลข2อาจจะเป็นตัวแบกของทีมก็ได้ เรามาดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็นคนเต้นคนต่อไป และในระหว่างที่หมายเลข2กำลังเต้นอยู่ หมายเลข5และหมายเลข4ก็กำลังหาความสุขจากของรอบตัว โดยเฉพาะหมายเลข5เนี่ยเขาเล่นเกมครับ ขนาดหมายเลข2หยุดเต้นแล้วเนี่ยเขายังไม่หยุดเล่นเกมเลย มันจะสนุกอะไรขนาดนั้น และดูเหมือนว่าตอนนี้เวลาก็จะผ่านมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีใครไปเต้นเพิ่ม หรือไปถ่ายรูปกับรูปปั้นเลย พวกเขาเอาแต่นั่งอ่านหนังสือ เอ้ย เพิ่มมาอีกคนแล้ว ทำไมทุกคนขยันอ่านหนังสือกันจังเลยอ่ะ แล้วทำไมหมายเลข3ไปนั่งเล่นหมากรุกอยู่คนเดียวล่ะครับ เป็น introvert เหรอ ปัญหาตอนนี้คือไม่มีใครไปทำภารกิจเพิ่ม เวลาเองก็กำลังเดินไปเรื่อยๆ ก็ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป น่าจะแพ้แน่ๆครับ มันเป็นเรื่องดีนะครับที่ทุกคนสนใจในการอ่านหนังสือ แต่ว่าผิดเวลาไปหน่อย และในที่สุดหมายเลข1ก็ได้มาเต้นแล้วครับ แต่ว่าเวลาเองก็เหลือไม่มากแล้ว และดูเหมือนว่าระหว่างที่หมายเลข1เต้นอยู่เนี่ยก็จะใช้เวลาไปมากเลยครับ แต่กลับไม่มีใครทำอะไรเพิ่มเลย ทุกคนเอาแต่นั่งอ่านหนังสือ และในช่วง 5 นาทีสุดท้ายหมายเลข1ได้กลับไปเต้นอีกครั้ง แต่เราไม่นับนะครับ เรานับแค่รอบแรก ก็ทำภารกิจไม่สำเร็จครับ แม้จะเต้นไปแล้ว2คน แต่ก็ต้องใช้ถึง4คน แล้วก็ไม่มีใครสักคนเลยที่ไปถ่ายรูปกับรูปปั้น ด่านนี้ถือว่าไม่ผ่านครับ และนั่นหมายถึงในรอบนี้จะต้องมีคนโดนคัดออก จะต้องมี1คนออกไป เพื่อให้คนอื่นได้ไปต่อ และแน่นอนครับ ถ้าเป็นพวกรายการเกมโชว์ตามปกติเนี่ย ก็คงให้ผู้เข้าร่วมได้พูดคุย แล้วก็โหวตเพื่อหาผลสรุป แต่ไม่ใช่สำหรับเกมของเราครับ ที่นี่เราไม่ทำกันแบบนั้น เพราะที่นี่เราจะสุ่มครับ ต่อให้คุณจะเก่งแค่ไหน มีพลังมากแค่ไหน คุณก็ต้องใช้ดวงอยู่ดีนั่นแหละ เพราะงั้นเรามาดูกันดีกว่า ว่าใครจะอยู่ หรือใครต้องไป และหมายเลข2ก็ถูกคัดออก เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ แม้เราจะรู้จักกันไม่นานมาก แต่ครั้งนี้ได้เวลาต้องลากันแล้ว คนที่ถูกคัดออกเนี่ยจะโดนแช่แข็งไว้เป็นเวลา100ปีครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เราจะคอยส่งคนมาดูแลทุกๆ1สัปดาห์ครับ เพราะงั้นหายห่วงได้เลย เอาล่ะ งั้นเราไปต่อด่านที่3กันดีกว่า ในด่านนี้ผมได้เพิ่มอะไรเข้าไปเยอะมากๆเลยครับ เรามีอ่างล้างหน้า มีที่อาบน้ำ มีไมโครเวฟและเครื่องชงกาแฟ มีตู้เกมไซส์ยักษ์ แถมด้านนอกเนี่ยยังมีสวนขนาดเล็กด้วยครับ มีน้องไก่ด้วยนะ น่ารัก และที่สะดุดตาที่สุดก็คงเป็นสระว่ายน้ำตรงกลางห้องครับ ซึ่งเนี่ยมันทำหน้าที่เป็นทางผ่านระหว่างสองฝั่ง นับว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทายเลยครับ เพราะงั้นมาดูกันดีกว่า ว่ารอบนี้จะได้ภารกิจยังไง และภารกิจที่ได้ก็คือซิม2คนดื่มกาแฟ และซิม2คนทำอาหารจากไมโครเวฟ แล้วก็เราจะเริ่มจับเวลาตอน 10:51 นะครับ มาลุ้นดูครับว่าพวกเขาจะทำได้ไหม พวกเขาตัดสินใจที่จะพูดคุยกัน แต่ว่าเหมือนจะไม่มีใครคิดที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ หรือนี่จะเป็นการวางแผนเพื่อที่จะหาทางชนะด่านนี้ เอ้า คุยกันเสร็จแล้วมาเล่นเกมเฉย อะไรครับเนี่ย แม่งเล่นเกมจนไก่มันเดินเข้ามาในห้องอะแล้วไอ้สองคนนั้นมันคุยกันยังไม่จบอีกเหรอ คุยอะไรวะ คุยนานจัง เอ้ย คุยกันไม่หยุดเลย บ้าไปแล้ว อดอยากจากการคุยกันมาจากไหนวะ ก่อนหน้านี้ไม่ได้คุยกันเหรอ แล้วคือเที่ยง 14แล้วมันยังคุยกันไม่จบ โอ้โห ลูกเจี๊ยบออกมาเดินแล้วเนี่ย จบแล้วโลกใบนี้ หมายเลข2ออกไปปุ๊บ ไม่มีใครทำภารกิจเลย ทุกคนเอาแต่คุยกัน อะไรวะ โอ้ยหมายเลข3หรือว่า โอ้โห ขอบคุณสวรรค์ ในที่สุดก็มีคนตัดสินใจข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วเว้ย ให้มาได้อย่างนี้สิหมายเลข3อ้าว เธอมาทำให้ฉันหวัง และเธอก็จากไป แม่งเอ้ย ผมขอสรุปเลยแล้วกัน ไม่มีใครไปทำภารกิจสักคนครับ หมายเลข3เนี่ยเขาแค่อยากเล่นน้ำ เขาก็เลยใช้เวลาที่เหลือไปกับการว่ายน้ำไปมา และเขาก็ไม่ได้สนใจที่จะทำภารกิจสักนิดเลยครับ ส่วนคนอื่นก็ยังคุยกันไม่จบ และใช่ครับ มันทำแบบนี้จนหมดเวลาเลยเว้ย ภารกิจเองก็ไม่เสร็จสักอย่าง เพราะงั้นด่านนี้ถือว่าไม่ผ่านครับ นั่นทำให้เรากลับมาสู่การคัดคนออกอีกครั้ง น่าเศร้านะครับ พอหมายเลข2ไม่อยู่แล้วเนี่ย ดูเหมือนทีมจะไปกันไม่รอด แล้วครั้งนี้ใครกันที่จะต้องออกไป และคนนั้นก็คือหมายเลข5เอาจริงเนี่ย ผมนึกว่าเธอจะไปได้ไกลกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรครับ ไปอยู่กับหมายเลข2กันดีกว่า และในด่านที่4 ผมได้ออกแบบมันให้เต็มไปด้วยกิจกรรมสันทนาการ เรามีโบว์ลิ่ง มีคาราโอเกะ มีอุปกรณ์ออกกำลังกายจำนวนมาก และเรายังเพิ่มภารกิจจาก2กลายเป็น3ก็หวังว่าจะได้เห็นซิมทำอะไรมากขึ้นนะครับ ซิม2คนร้องเพลงด้วยกัน ซิม2คนใช้เครื่องออกกำลังกาย และซิม1คนต่อยกระสอบทราย ก็น่าจะไม่ยากมั้ง หวังว่ารอบนี้จะไม่มีใครโดนคัดออก เริ่มเกมมาพวกเขาก็พูดคุยกันอีกแล้วครับ ทำไมเหมือนเดจาวู เอ้ยหมายเลข4เขาเดินมาแถวกระสอบทรายครับ หรือว่า เอ้าเลี้ยวๆไปเล่นโยคะเฉยเลย อ้าว ไม่มีใครทำภารกิจ จู่ๆหมายเลข1ก็ขอให้หมายเลข3นวดเท้าให้ และใช่ครับ ผมเองก็ไม่รู้ว่าพวกเขาทำไปทำไม หลังจากโยคะ หมายเลข4ก็ได้เลือกเล่นโบว์ลิ่ง น่าจะสนุกเขาแหละ และก็ยังไม่มีใครทำภารกิจสักคน แต่หลังจากการนวดเท้าจบลง หมายเลข3ก็ได้เดินไปที่ตู้คาราโอเกะ แล้วจัดไป1บทเพลงไง แต่ว่าภารกิจของเราซิมต้องร้องเพลงด้วยกัน เพราะงั้นก็ไม่นับครับ และปัญหาก็มาเยือนอีกครั้ง เพราะตอนนี้เหลือเวลาไม่มากแล้ว ภารกิจเองก็ยังไม่เคลียร์สักอย่าง ดูเหมือนว่าคงได้แต่ภาวนาแล้วครับ และแล้วเวลาก็หมดลง รอบนี้มันเหนือความคาดหมายอีกแล้วครับ ผมวางเครื่องออกกำลังกายไปเยอะมากใช่ไหม แต่มันไม่มีใครใช้มันเลยเว้ย ส่วนใหญ่ก็เล่นโบว์ลิ่ง ไม่ก็ร้องเพลงคนเดียวอะแปลกจริงๆ และนั่นก็ทำให้ไม่มีภารกิจไหนเสร็จเลยครับ เพราะงั้นด่านนี้ไม่ผ่านครับ คนที่ต้องออกไปก็คือ และคนที่ต้องออกไปในรอบนี้ก็คือหมายเลข1นี่ไง บุญไม่เยอะก็เลยโดนสุ่มออก เดินทางกันมาเกือบด่านสุดท้ายแล้วครับ ด่านนี้ไม่มีอะไรมาก เป็นห้องนั่งเล่นเล็กๆ มีความน่ารักนิดหน่อย มีทีวี มีเครื่องเกม และก็มีตู้ขายของอัตโนมัติ ที่เหลือก็เป็นพวกของจิปาถะ ส่วนภารกิจสำหรับด่านนี้ก็คือ ซิม2คนใช้งานตู้ขายของ ซิม2คนเต้น และซิม1คนตัดแต่งต้นไม้ เรามาดูกันครับว่า2คนนี้จะทำได้ไหม ผมว่ารอบนี้ภารกิจมันไม่ได้ยากนะ แล้วหมายเลข3หันไปหาตู้ไง ไม่เอาแบบว่ามายืนมองเฉยๆแล้วไปทำอย่างอื่นนะเว้ย อย่างนี้ต่อยนะต่อยนะ เฮ้ย เฮ้ย แล้วแม่งกดซื้อจริง ใครจะไปคิดล่ะครับ อยู่ๆหมายเลข3ก็ทำภารกิจเฉยเลย หรือว่าจริงๆแล้วเธอจะแอบซ่อนความสามารถเอาไว้นะ และในระหว่างที่หมายเลข3ได้ทำภารกิจไปแล้วเนี่ย หมายเลข4ก็กำลังเล่นเกมอยู่ครับ แล้วหมายเลข3ลุกขึ้นมาเต้นไงคุณ แปลว่าตอนนี้หมายเลข3ได้ทำภารกิจไปแล้ว2ภารกิจได้ไงวะ ที่เหลือในตอนนี้คือรอหมายเลข4มาใช้ตู้หรือไม่ก็มาเต้น ส่วนต้นไม้ใครจะเป็นคนตัดมันก็ได้ เอ้ย ดูเหมือนว่าหมายเลข3กำลังชวนหมายเลข4มาเต้นครับ แต่นางเลือกที่จะไม่เต้น นางไปนั่งบนเห็ดแทน แล้วหมายเลข3ก็ออกสเต็ปไปอีกรอบ ที่ตลกคือหมายเลข3เขาเต้นจนหมายเลข4เขาเดินไปที่ตู้อะครับ ตอนผมดูอยู่คือผมโคตรฮาเลยเว้ย และใช่ครับ หมายเลข4เขาตัดสินใจซื้อของจากตู้ เพราะงั้นภารกิจแรกของเราถือว่าเคลียร์ครับ นานเหลือเกินที่ไม่มีความสำเร็จแบบนี้ ผมน้ำตาจะไหลวะ หลังจากนั้นหมายเลข4ก็ได้มาเต้นครับ นั่นหมายความว่าอีกภารกิจของเราเคลียร์ครับ และตอนนี้ขอแค่ใครสักคนไปตัดแต่งต้นไม้ พวกเราก็จะสามารถผ่านด่านนี้ไปได้ แต่นั่นแหละครับคือปัญหา เพราะหลังจากนี้เนี่ยทั้งสองคนเขาไม่ทำอะไรเลยเว้ย แบบว่าเขาเอาแต่ยืนคุยกันนะครับ เขาเต้นแล้วก็คุยกัน แต่ไม่ทำอะไรเพิ่ม แล้วกินเวลาเยอะมาก และมันมีอยู่จังหวะหนึ่งครับที่ผมคิดว่าหมายเลข3กำลังจะเดินไปทำ แต่ไม่ใช่ เขาเดินไปมองรูป แม่งหลอกผม ผมแม่งโคตรคาดหวังเลยเว้ย แม่งเลี้ยวไปดูภาพ แต่เหมือนสวรรค์ได้ยินเสียงผมครับ พอหลังจากนั้นไม่นาน หมายเลข4ก็ได้เดินมาครับ แล้วนางก็เข้าไปตัดแต่งต้นไม้ และนั่นหมายความว่าภารกิจทั้งหมดในห้องนี้ เคลียร์ครับ ด่านนี้จึงถือว่าผ่านครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ไม่มีใครโดนคัดออก หรือจะไม่ดีกันนะ เพราะในด่านสุดท้ายนี้จะมีการเปลี่ยนกฎนิดหน่อย นั่นแหละครับ เราไปดูด่านสุดท้ายกันดีกว่า ในด่านนี้เราจะเล่นกันในพื้นที่เปิดโล่งที่เต็มไปด้วยของใช้หลากหลายชนิด และเปลี่ยนกฎเป็นผมจะสุ่มของขึ้นมา1ชิ้น ซิมคนไหนที่เดินเข้าไปหยิบมัน หรือใช้มันเป็นคนแรกจะถือว่าชนะ และเป็นคนที่ได้รับเงินรางวัล 500,000 ซิโมเลียน ส่วนอีกคนจะถูกคัดออก นั่นหมายความว่าตอนนี้ไม่มีคำว่าทีมอีกแล้ว และในด่านนี้ไม่มีเวลากำหนด เราจะเล่นมันจนกว่าจะมีคนที่ทำภารกิจสำเร็จ ผู้ชนะจะมีเพียงแค่คนเดียว ใครกันที่จะได้มันไป จะเป็นหมายเลข3หรือหมายเลข4 เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ เรามาสุ่มกันเลยดีกว่า และภารกิจก็คือเล่นกีตาร์ อย่างที่บอกครับ ใครก็ตามที่หยิบมันขึ้นมาเป็นคนแรก จะชนะเกมนี้ไป เพราะงั้นตอนนี้ได้เวลาเริ่มเกมแล้ว แต่เอาเข้าจริงเนี่ย ต่อให้ผมจะบิ้วแค่ไหนนะครับ มันก็อยู่ที่ซิมอะว่าเขาจะทำไหม แล้วนั่นไง ไม่รู้หมายเลข3เขาเดินไปทำอะไร อ๋อ เขาเดินไปแช่น้ำเว้ย สงสัยทั้งสองคนก็คงเหนื่อยแหละ ก็ตามสบายครับ มันไม่มีเวลากำหนด ยังไงกีตาร์มันก็ไม่หนีไปไหนอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็แค่รอให้พวกเขาเนี่ยพักผ่อนจนเสร็จ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ ใช่ครับ แล้วแม่งก็เกิดปัญหา ผมไม่แน่ใจครับว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมเจอคือ พวกเขาไม่ยอมขึ้นมาจากน้ำเว้ย เอาแต่อยู่ในนั้นน่ะ ไอหลอดความต้องการของพวกเขาเนี่ยแม่งก็ลดลงเรื่อยๆเว้ย มันลดจนถึงขั้นแบบพวกเขาหลับไปเลยครับ ถึงผมจะเคยบอกว่าด่านนี้เนี่ยไม่มีเวลากำหนด แต่ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปซิมทั้งสองคนได้อดตายแน่ครับ เพราะว่าหลอดเนี่ยแดงมาก แล้วก็ยังไม่ยอมออกมา ผมจึงขอแก้ปัญหาด้วยการลบแม่งทิ้งเลย แล้วเริ่มด่านนี้ใหม่อีกครั้ง รอบนี้ของจริงแล้ว เรามาดูกันครับว่าใครจะชนะ แล้วพวกเขาก็เดินกันแล้วไง ดูดิว่าจะไปทำอะไร แล้วเดินมาแถวกีตาร์ด้วย เฮ้ย แล้วหมายเลข4ก็ได้หยิบกีตาร์ขึ้นมาครับ แม่งเริ่มใหม่ปุ๊บ เดินไปหยิบปั๊บ ส่วนหมายเลข3เนี่ยเขาเลี้ยวไปเล่นน้ำครับ เพราะงั้นผู้ชนะในเกมนี้ก็คือ หมายเลข4และแน่นอนครับ เธอจะเป็นคนที่ได้เงิน 500,000 ซิมโมเลียนไป และหมายเลข3ของเราจะต้องถูกคัดออก แม้จะเป็นเรื่องน่าเศร้า แต่ก็ขอให้โชคดีครับ และดูเหมือนว่าตอนนี้หมายเลข4เนี่ยกำลังสนุกกับเงินอยู่ครับ แต่ทำยังไงดีล่ะ ผมเริ่มไม่อยากจะเสียเงินแล้วอ่ะ งั้นก็ลาก่อนครับ และเกมทดสอบ AI ของเราก็ได้จบไปแล้วครับ ผมว่าผลลัพธ์ก็ถือว่าออกมาได้ดีนะ สุดท้ายนี้ก็ดื่มนมเป็นประจำจะทำให้ร่างกายแข็งแรงครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยล่ะ ไม่งั้นผมจะไปกินหน้าคุณ ไปละ บ๊ายบาย